คลิปนี้พาท่านผู้ชมมาเที่ยวด่านนะครับ ด่านสะพานไทยลาวแห่งที่ 5 บึงกาฬบริคำไซนะครับ แฟนคลับก็ถามถ่ายกันเข้ามาอยากจะดูด่านไปถึงไหนบ่าวบึงกาฬใกล้เสร็จหรือยังนะครับ เดี๋ยว บ่าวบึงกาฬจะพาท่านผู้ชมไปชมเลยนะครับ ก็นี่เลยครับก่อนจะไปเราก็มาได้นั่งรถกินลมชมวิวไปก่อนนะครับ เส้นทางนี้ก็มุ่งหน้าไป อาคารด่านสะพานไทยลาวแห่งที่ 5 บึงกาฬบริคำไซนะครับ ตรงนี้จะเป็นทางโค้งก่อนที่จะเข้า ด่านนะครับ เสาไฟเสาอะไรก็โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตรงนี้ มองเห็นในไกลก็จะเป็นภูเขาควายนะครับ ขวางกั้นอยู่โน่นไกลๆแล้วนะครับ ทะมึนทึนทึกสวยงามนะครับฉากหลัง ด่านอาคารสะพานไทยลาวแห่งที่ 5 บึงกาฬบริคำไซนี่หรือบึงกาฬปากซันนี้นะครับ อู้ โคตรสวยครับท่านผู้ชมสวยมากๆเลย เพราะว่ามีฉาก ภูเขาฝั่งประเทศลาว ทำให้มองไปแล้วโอ้สวยมากๆครับท่านผู้ชมสำหรับด่านสะพาน ไทยลาวแห่งที่ 5 บึงกาฬบริคำไซนะครับตอนนั้นเขาก็โอเคแล้วนะครับท่านผู้ชม ถนน ไฟฟ้าส่องสว่างเรียบร้อยนะครับ โอ้มองไปไกลๆโน่นนะครับท่านผู้ชมอยู่ไกลๆโน่น จะเป็นอาคารหลังคาจะเป็นสีเหลืองนะครับ ทีแรกๆก็นึกว่าจะเป็นสีแดงไปๆมาเป็นสีเหลืองนะครับ หลังคา ด่านสะพานไทยลาวแห่งที่ 5 จะเป็นสีเหลืองครับท่านผู้ชม อีกมือหนึ่งขากล้อง <laughs> อีกมือหนึ่ง จับขา ตั้งกล้องนะครับ อีกมือหนึ่งก็ขับพวงมาลัยไปก็ขับช้าหน่อยก็คงไม่ว่ากันนะครับท่านผู้ชมก็อยากจะ ให้ท่านผู้ชมได้ดูภาพสวยๆงามๆนะครับ ภาพถ้ามันจับขากล้องมันก็จะสั่นนะครับ อันนี้ภาพโอเคเลยนะครับ อันนี้จะเป็นทางเข้าเลยนะครับ ทางเข้ามาถ้ามาจากบางเมืองก็มาจากโน่นดอนยมมาจากก็ โนนสมบูรณ์เมื่อกี้นะครับ ก็เส้นทางนี้เลยเข้าไป อาคารด่านนะครับ ทาง ขวามือนั้นก็จะเป็นทางออกนะครับ ทางออกมาจากด่าน ทางนี้จะเป็นทางเข้าเลยนะครับ ทางเข้าด่านก็เกือบจะเสร็จแล้วนะครับสำหรับ อาคาร ต่อมีอะไรอะไรนะครับแต่ว่าก็ยังเหลืออยู่ในส่วนของบางส่วนก็ยังมีคอสลอที่ยังเทกันอยู่นะครับ อย่างตรงที่บ่าวบึงกาฬจะไปตรงนี้นะครับก็มันยังไม่ได้ชนอาคาร บ่าวบึงกาฬก็ไม่ได้เข้าไปถึงของตัวอาคารนะครับอยู่ข้างนอก เขากำลังจะเทคอสลอเข้าไปยังตัวอาคารอยู่ คลิปหน้านะครับนั่งรถมาแล้วก็ชนตัวอาคารเลย จะพาท่านผู้ชมไปดูทุกตอกทุกมุมคงเสร็จแล้วล่ะนะครับจงเข้าพรรษานี้นะ งานคงเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วล่ะนะครับท่านผู้ชม นี่ก็คงถึงตรงนี้นะครับ เขากำลังเกตกำลังบดกันอยู่ จะเทคอสลอว่าอย่างนี้ตรงนี้นะ เลยเข้าไปชนด่านนี่นะครับก็คงมาถึงตรงนี้สำหรับรถ เดี๋ยวบ่าวบึงกาฬจะลงไปดูข้างล่างข้างหน่อยว่าเป็นยังไงพื้นที่นะครับ พื้นที่ถ้าไม่ใช่ถนนแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ครับท่านผู้ชมก็จะเป็น ที่ลุ่มเหมือนเป็นหนองน้ำเลยนะครับเป็นสระน้ำเลยนะครับ ยกขึ้นมาสูงด้วยนะครับสำหรับตัวถนนตรงนี้ นี่เลยครับเดี๋ยวอีกหน่อยเขาก็คงเทเขากำลังจะเทคอนสลอครับท่านผู้ชมก็จะไปชนด่านเลย ต่อไปก็จะไปชนขี่รถเข้าไปด่านได้เลยนะครับ โน่น ก็เหลือนิดๆหน่อยๆนะครับท่านผู้ชมด่านก็ เหลือแต่จั่วนะครับแต่ตัวอาคาร ข้างๆก็เสร็จหมดแล้วนะครับงานก็ไปกับ 90% แล้วนะครับ ส่งงานก็ปีใหม่โอ้คงเหลือเยอะแยะเหลือเวลา อีกนานนะครับ นี่ถ้ามาลงข้างๆก็อย่างนี้เลยนะครับมุงหลังคากันเรียบร้อยสำหรับตัวอาคาร ขาออกขาเข้านะครับ อันนี้บ่าวบึงกาฬมา ข้างๆเข้าไป ไม่ได้เข้าไปข้างในนะครับ ตัวข้างๆก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับตัวนี้ กำลังดำเนินการกันอยู่แล้วก็ทาสีเหลืองหมดนะครับท่านผู้ชมสีเหลืองกันหมดเลย <laughs> สีเหลืองทั้งแผ่นดิน <laughs> นะครับ ตรงที่บ่าวบึงกาฬอยู่ตรงนี้อีกหน่อยก็ปรับแต่งปรับอะไรให้เข้าที่เข้าทางก็จบแล้วนะครับท่านผู้ชม รถแมคโครไม่อะไรมาปรับก็จบแล้วนะครับ เหลือเทคอสลออีกนิดๆหน่อยๆก็จบแล้วนะครับ เป็นตัวอาคารด่านขาออกขาเข้า สะพานไทยลาวแห่งที่5บึงกาฬบริคำไซนะครับ เอา บรรยากาศล่าสุดๆมาฝากแฟนคลับได้ดูได้ชมกันนะครับ ขอสลอก็เทกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวอาคารก็ตีแค่ข้างๆให้เดี๋ยวอีกหน่อยก็ตีเสร็จเขากำลังทำกันอยู่ข้างๆตรงนี้นะกำลังทำกันอยู่จะวางแบบตรงข้างหน้านี้นะครับ แล้วก็ ทาเสร็จก็ตีเสร็จก็ เอาสีมาทา สีก็คงเป็นสีเหลืองนะครับท่านผู้ชมหลังคาเขามุงเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้นะ ก็คงจะเหมือนตัวแม่ที่มองเห็นในไกลนู่นนะครับ ตัวอาคารใหญ่ขาออกขาเข้าสีเหลืองหมดเลยนะครับ ชอบสีเหลือง แต่บ่าวบึงกาฬชอบสี แดง แต่ทางนี้ก็คงจะเป็นไปตาม อะไร งานทางเขานะครับท่านผู้ชมงานทางตรงไหนก็เห็นศาลาก็จะเป็นศาลามุงด้วยสีเหลืองทั้งนั้นเลยศาลาริมทางนะ มุงด้วยหลังคาสีเหลืองก็คงจะใช้โน้นเลยใช้แบบแปลนั้นกันเดียวกันสีเดียวกันเลยนะครับ เป็นงานถนนก็เลยใช้สีเหลืองหรือยังไง และอีกอย่างหนึ่งก็คงเป็นสัญลักษณ์ของประเทศไทยอีกหนึ่งอย่างหนึ่งนะครับ สีเหลืองนะครับ ตาสีประจำพระเจ้าแผ่นดินในหลวงรัชกาลที่ 9 เราน่าจะใช่นะครับ ก็เลยเอาสีเหลืองนี้ มาทำเป็นอาคารซะเลยนะครับ ก็สวยงามนะครับ สวยงามเหมือนกัน สวยงามนะครับ สีเหลือง มาเป็น ตัว มุงหลังคามุงด้วยสีเหลือง ก็เสร็จหมดแล้วนะครับสำหรับตัวข้างในก็เสร็จเทคอสลอเทอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่เราตัวอาคารใหญ่แล้วนะ ก็เหลือตัวอาคารเล็กที่กำลังตีข้างแล้วก็จะเอา แผ่นคอสลอเนี่ยนะครับ แผ่นกระเบื้องเนี่ยแหละมาตีข้างๆแล้วอีกหน่อยก็ทาสีนะครับทาสีเหลืองกันเนี่ยนะครับ ก็จบ งานเขาก็ไปได้ 90% นั่นแหละว่าเป็นการดูก็จะจบแล้วนะครับ ไม่มีที่จะทำอีกแล้วนะครับ สำหรับงานอาคารด่านขาออกขาเข้า